ช่วงนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาดูนะเทคโนโลยีสุดล้ำของตำรวจไทย
อืม
ใช้เทคโนโลยี1ใน2ที่มีในอาเซียนนะฮะ
ครับ
ในการที่จะพิสูจน์ว่าเส้นผมที่ตกในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นของใคร ไปดูนะฮะที่เราได้ยินกันตั้งแต่วันแรกคือแสง ซินโครตรอน
ซินโครตอน
ซินโครตรอนคืออะไรยังไง
อ่า
นี่นะฮะ ทีมข่าว PPTV ได้พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภกรรักใหม่ ท่านเป็นหัวหน้าสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์กรมหาชน ท่านบอกนะครับว่าเครื่องซินโครตรอนที่ใช้วิเคราะห์หลักฐานในคดีชมพู่ เป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันนี้ในอาเซียนเนี่ยมีแค่2ประเทศ
ครับ
ก็คือในประเทศไทยกับสิงคโปร์ โดยเครื่องซินโครตรอนเป็นเครื่องผลิตแสงความเข้มข้นสูง ความเข้มข้นของมันนี่นะ สูงมากกว่าเครื่องเอ็กซเรย์เป็นล้านเท่านะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นมันมี ศักยภาพในการสแกนวัตถุได้อย่าง ละเอียดมาก
ครับ
ละเอียดมาก ละเอียดถึงขนาดจะเอาแบบเป็นไมโครเป็นนาโนโมเลกุลถึงอะตอมเลยนะฮะ
อืม
เป็นถึงอะตอมนอกจากนี้ทางสถาบันมีสถานีทดลองที่สามารถหาองค์ประกอบธาตุของวัตถุ ซึ่งจะทำให้ตำรวจสามารถเอาข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์และประกอบสำนวนคดีได้ ซึ่งคดีของน้องชมพู่นะครับอาจารย์สุภกรได้บอกว่าตำรวจได้นำเส้นผมมาให้ทางสถานีเนี่ยวิเคราะห์หลายตัวอย่าง โดยระบุเป็นรหัส ทำให้ทางสถานี ก็ไม่รู้ว่า แต่ละตัวอย่างแต่ละเส้นเนี่ย มาจากไหน เพียงแต่ใส่เป็นเลขรหัสไว้ แต่หลังจากที่วิเคราะห์ด้วยเครื่องซินโครตรอนทำให้ระบุว่า เส้นผมจากตัวอย่างไหนบ้าง เป็นเส้นเดียวกันคือตำรวจไม่บอกว่าเส้นผมเส้นนี้
อืม ฮะ
ตกอยู่ตรงนี้ อยู่ในรถหรืออยู่ในจุดเกิดเหตุแต่มาเป็นเลขรหัส
อืม
แล้วให้ทางฝ่ายวิจัยเนี่ยเขาวิจัยเลยว่าแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละรหัสเนี่ย เส้นไหนมันเป็นเส้นเดียวกัน
อ๋อให้เอาเชิงวิทยาศาสตร์เพียวๆเลย
ใช่คุณจำได้ใช่ไหมว่าตำรวจเนี่ยก็บอกว่าไปเจอเส้นผม2ชุด
ครับ
ชุดหนึ่งเนี่ยตกอยู่ใน ตรงศพใช่ไหม
อืม
ที่บอกว่าเส้นผมถูกสับอ่ะ36เส้นน่ะ
ใช่
ชุดหนึ่งตกอยู่ที่ศพอีกชุดหนึ่งตกอยู่ในรถลุงพล
นี่ก็เอามาเทียบกันว่าที่ตกอยู่ในรถลุงพลเนี่ย มันไปเข้ากับ36เส้นที่ถูกตัดที่คือที่เกิดเหตุด้วยหรือเปล่า
แล้วก็เอาซินโครตรอนเนี่ยสแกนเข้าไปนะฮะ ผม2ชุดเนี่ย
อ่า
ว่า2ชุดเนี่ยในระดับอะตอมเลยนะ
ฮะ
มันเรียงโมเลกุลเนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่า
ปรากฏมันเข้ากันได้พอดีเป๊ะเลย
นี่สุดยอดเทคโนโลยีจริงๆนะลองฟังดูครับ
ครับ
ข่าวที่บอกว่ามีเส้นผมจากตรงนู้นตรงนี้มาเนี่ยตอนวิเคราะห์เนี่ยจริงๆทางผมก็ไม่ทราบครับว่าเส้นผมมันมาจากที่ไหนบ้างตำรวจก็จะให้มาเป็นรหัสนะครับจะได้ไม่มีไบแอสก็คือเรามีวัตถุพยานที่เป็นรหัส
ค่ะ
A1 A2 อะไรแบบนี้นะครับอันนี้พวกผมก็วิเคราะห์โครงสร้างวิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบอะไรให้คราวนี้ ว่า เขาก็จะ จากข้อมูลที่ได้ก็มีการประมาณอาจจะกลุ่มอาจจะบอกได้ว่าเส้นผมกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้มาจากที่เดียวกันมาจากกลุ่มคนเดียวกันหรืออะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ทางตำรวจก็จะเป็นคนนำข้อมูลไปใช้ในสำนวนคดี
นี่อันนี้มันลึกลงไปกว่าการที่ผมหลุดร่วง จากศีรษะทั่วไปนะคือไม่ใช่ว่าสมมติน้องชมพู่ขึ้นไปบนรถลุงพลแล้วก็ผมร่วง
ผมร่วงมันมีรากผมไง
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเกิดจากเส้นผมที่ถูกการตัดมา
ครับ
นะฮะเขาก็เทียบได้เลยว่า มันชุดเดียวกันกับที่เกิดเหตุหรือเปล่านี่ฮะ
เขาสแกนได้คุณเชื่อไหมว่าเขาสแกนส่องเข้าไปจนเห็นหน้าตัดผมอะ
ดูหน้าตัดเลย
แล้วคุณคิดดูว่าผมมัน คือโอ้โหขนาดมันเล็กมากเขาไอ้เครื่องเนี้ยอนุภาคเนี่ยมันส่องเห็นหน้าตัดว่า
มันเท่ากันได้พอดี
ไอ้ความเรียบ
ใช่ไหม
<laughs> โอ้โหมันสุดยอดความละเอียดมากนะฮะ
ซึ่งดร.สุภกรก็บอกว่าจริงๆเนี่ยทางตำรวจไทยเขาก็มีแนววิเคราะห์หลักฐานปกติของเขาก็มีอยู่แล้วนะเครื่องมือการวิเคราะห์ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีแต่ว่ามันไม่ละเอียดเท่าเครื่องซินโครตรอนอันนี้แล้วก็ยืนยันนะว่าเทคนิคที่วิเคราะห์จากเครื่องซินโครตรอนของสถาบันเนี่ยเชื่อถือได้เพราะว่าใช้กันทั่วไปเป็นมาตรฐานคำถามสำคัญคือว่านำมาประกอบสำนวนได้เลยไหม
ครับ ครับ
นะท่านยืนยันว่านำมาประกอบสำนวนได้แต่จะน่าเชื่อถือแค่ไหนเมื่อขึ้นไปบนชั้นศาลอันนี้ขึ้นอยู่กับหลักฐานอื่นๆประกอบด้วยนะฮะเพราะตำรวจเนี่ยคงไม่ได้ใช้หลักฐานนี้หลักฐานเดียวก็จะมีหลายวิธีในการวิเคราะห์ประกอบกันลองฟังดูฮะ
คิดว่า ผลจากการวิเคราะห์ที่ซินโครตรอนก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลประกอบอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ การที่พอสรุปสำนวนออกมาแล้วจะน่าเชื่อถือขนาดไหนเนี่ยก็ต้องขึ้นกับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับคิดว่าไม่ได้ใช้แค่เทคนิคเดียวคิดว่าตำรวจเท่าที่ทราบคือตำรวจก็ใช้ข้อมูลจากหลายๆด้านนะครับไม่ได้ใช้เฉพาะซินโครตรอนอย่างเดียวนะครับก็มีข้อมูลอื่นประกอบด้วยส่วนพอเป็นภาพรวมแล้วความเชื่อถือขนาดไหนอันนี้เดี๋ยว ก็ต้องดูที่สำนวนคดีนะครับตอนที่ศาลอันนี้ผมก็บอกไม่ได้ครับ แต่ว่าการทดลองอย่าง เทคนิคที่เราใช้นี่ก็คือความเชื่อถือเนี่ยก็เชื่อถือได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคที่คือเราไม่ได้คิดเทคนิคขึ้นมาใหม่ก็เป็นเทคนิคที่ใช้กันโดยปกตินะครับ
นี่เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเทคนิคซินโครตรอนเนี่ย ในต่างประเทศเคยเอาไปใช้ในการคลี่คลายคดีสำคัญสำคัญอะไรหรือเปล่า
อืม
เคยนะฮะ อาจารย์สุภกรเล่าให้ฟังนะครับว่าในญี่ปุ่นเนี่ยหลายปีก่อนเคยมีคดี ฆาตกรรมฮะแต่ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรรม
ครับ
แต่รู้ว่ามีคนที่กินแกงเนี่ยกินหม้อเนี่ยฮะกินแกงหม้อเนี่ยแล้วตาย4คน
อืม
ตำรวจก็สงสัยว่าคนที่ตายเนี่ยล้วนมาจากการกินอาหารหม้อนี้ทั้งหมดทุกคน
อา
แต่ไปตรวจด้วยเทคโนโลยีปกติเนี่ย ไปตรวจหม้อตรวจไหไม่เจออะไรเลยฮะเพราะว่า ฆาตกรเนี่ยล้างทุกอย่างเรียบร้อยหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องมือธรรมดาไม่รู้ว่ามีคราบ ยาพิษอะไรอยู่หรือเปล่าจนกระทั่งใช้อนุภาคแสงซินโครตรอนเนี่ยไปส่อง
ครับ
ถึงแม้ล้างหมดแล้วนะฮะล้างอย่างละเอียดยิบเลยนะ มันยังเจอสามารถเจอได้ด้วยความละเอียดสูงของมัน
อืม
ไปจับระดับโมเลกุลระดับอะตอมเนี่ยไปเจอยาพิษอยู่ใน หม้อกับข้าวเนี่ยฮะ
อา
แล้วนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยถูกประหารชีวิตนะฮะ
โอ้โฮ
เพราะเครื่องมือชนิดนี้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น นี่ฮะคดีน้องชมพู่เนี่ย ท่ามกลางความดราม่านะ ท่ามกลางหลายๆอย่างไสยศาสตร์แต่ว่าถ้าเอาในแง่ เป็นกรณีศึกษาและเป็นในแง่นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเทคนิคในการสืบสวนเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยแสงซินโครตรอนจะเป็นเรื่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งจะเป็น เคสที่ อาจจะเป็นโมเดลนะ ในอนาคตตำรวจจะใช้เครื่องมือนี้ในการแกะรอยคลี่คลายคดีซึ่งมันมีความยาก
อืม ครับ
มันมีเงื่อนงำหรือว่ามันมีหลักฐานที่ไม่ค่อยชัดเจน
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามรอดูนะว่าพอหลักฐานนี้ถูกนำไปพิจารณาบนชั้นศาลแล้วนะประกอบกับหลักฐานอื่นๆ
ใช่ฮะ
พยานอื่นๆแวดล้อมเนี่ยนะฮะ จะออกมาเป็นยังไง
คือประเด็นคือว่าเฉพาะผมเนี่ยตรงกันเทียบตรงกันแต่อื่นๆล่ะ
อืมใช่ใช่
ที่จะไปบวกว่าลุงพลเป็นคนเอาเด็กไปปล่อยให้เด็กตายไอ้นั่นน่ะมันก็ต้องใช้
อา
หลายๆอย่างไม่ใช่เฉพาะเส้นผม
ใช่สุดท้าย ก็อยู่ที่ศาลท่านแหละ
ครับ
จะพิจารณานะครับตอนนี้ลุงพลก็ ยังไม่ถือเป็นผู้กระทำความผิดนะฮะเป็นผู้ต้องหา
ครับ
นะครับตามกระบวนการนั่นเองครับ